เจ็ด รุ่น Gucci นะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้มี Gucci รุ่นไหนน่าสนใจบ้างมาดูกันค่ะ รุ่นแรกนะคะเป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ขานะคะจะมีคำว่า Gucci คือแบบเปรี้ยงปังมาก แล้วก็ตัวขานะคะจะเป็น detail แบบเหมือน glitter เป็นเพชรเล็กๆ อยู่ที่ขานะคะ แล้วตัวกรอบค่ะเป็นทรง cat eye จะได้ feeling ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะเหมาะกับสาวสายแฟร์ที่แท้จริงเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะคือเป็นสไตล์คนที่แบบชอบแต่งตัวแบบเรียบๆนะคะ แต่ว่ามีความ cool ๆมีความเท่ๆในตัวนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยกับรุ่น double bar ค่ะ ข้างๆขานะคะก็จะมีโลโก้ Gucci ประมาณนี้ค่ะ ตัวเนี้ยสไตล์วินเทจก็ได้ วาย ทู เค ก็ได้ สไตล์แบบเท่ๆชิคๆก็ได้ค่ะ ตัวที่สามนะคะก็ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้เลยค่ะ เป็นตัว Aviator นะคะ ตัวนี้มีสองบาร์ค่ะ แต่ว่าเป็นทรงแบบย้อยๆลงมาหน่อยตัวนี้นะคะ ก็จะได้ความรู้สึกที่รู้สึกแบบ soft ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ใส่ได้แบบ everyday look ด้วยค่ะกับรุ่นนี้ ตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสไตล์แบบไร้กรอบ rimless นะคะ ใครที่รู้สึกว่าชอบแว่นตาที่มันดูโปร่งใส่แล้วดูเหมือนไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวขานะคะ ก็มี detail ความเป็น Gucci ค่ะ ตัวนี้เหมือนแบบขา horsebit นะคะ แต่ว่าแยกข้างซ้ายขวาก็มีความเท่อีกแบบหนึ่งค่ะ รุ่นต่อไปนะคะ เรียบๆค่ะกับขาแบบนี้ เป็นขาเว็บนะคะแบบนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็ดูดีนะคะ กับรุ่นนี้ก็จะเรียบๆหน่อยเป็นสีทองค่ะ ตัวต่อไปนะคะมีความ oversize ขึ้นมานิดๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าใส่แว่นกรอบเล็กแล้วไม่ค่อยมั่นใจเลยก็ตัวนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ใส่เข้าง่ายเหมือนกันค่ะ รุ่นนี้ตัวนี้เป็นสีทองนะคะ ขาค่ะจะเป็นสีของ Gucci เป็นแบบ detail เล็กๆอยู่ด้านนี้นะคะ และตัวสุดท้ายที่นำมารีวิวค่ะ ก็เป็นสีทองอีกแล้ว เพราะว่า Gucci นะคะเขาทำสีทองได้สวยมากๆเลยค่ะ สีทองมันจะไม่ได้แบบมีความฉูดฉาดหรือความเด่นไปนะคะ มันจะเป็นทองแบบ soft ๆตัวนี้ค่ะเป็นโลโก้ interlock นะคะ แบบนี้มันจะแบบเหมือนล็อกกันนะคะของตัว Gucci แล้วก็ตัวกรอบค่ะมันจะมีความแบบ soft ๆลงมาหน่อย ไม่ใช่ cat eye ขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ใส่ง่ายเหมือนกันค่ะ